ดอกทาร์รากอนจ้า เขาเอิ้นว่าหยังนะ ผักอีตู่ฝรั่ง แบบว่าตอนที่ซื้อมาน่ะจ้ะ ซื้อมาแค่ต้นเดียวน้อยน้อย แต่ว่าตอนนี้แตกขยายพันธุ์แบบใหญ่มากเลยค่ะ เต็มแปลงเลย แปลงก็อาจสิรกรกแหน่เนาะจ้ะ พายุเข้าสามสี่อาทิตย์ติดต่อกัน บ่ได้ลงแปลงเลย แต่ว่า ทาร์รากอนนี่ยังรอดสวยงามมาได้จ้ะ ส่วนเบิ่งโหระพาข้อย เจอพายุเข้าไปเหลือแต่ก่างค่ะ นี่นี่นี่หลายมาก นู่นอีกแปลงหนึ่ง แต่ว่าแปลงนั้นมีแค่นิดเดียว อีก อีกครึ่งหนึ่งเป็น อีกครึ่งหนึ่งเป็นมันแก้วจ้ะ มันหวาน บ้านเราก็สิเอิ้นมันแก้ว นี่ค่ะ หลายมาก มา นี่ก็เป็นทาร์รากอน นี่คือต้นแม่ที่ซื้อมา แล้วก็ลงใส่กระถางไว้ พอ พออันนี้เขาบานหมดนี่จ้ะ หมดปีหมดหนาวเนาะ เราก็ตัด ตัดหม้องชิดโคนนี่เลยจ้ะ บัดนี้เขาก็สิป่งขึ้นมาใหม่ เบิ่งแหน่มีเทิงหญ้ามีเทิงอิหยังยังบ่ได้จัดการเลยค่ะ พายุเข้าอุบลหลายมื้อติดต่อกันแล้ว สวนผักสวนหญ้าก็บ่ได้ออกมาเบิ่งจักเทื่อ ก็สภาพก็เลยสิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะ พู้นอีกอันหนึ่งอยู่ไกลไกลพู้น <laughs> ดอกเหลืองเหลืองสีงามงามค่ะ ทาร์รากอน ทาร์รากอน นี่ เดี๋ยวเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ เริ่มกำลังสิเพาะเมล็ด อั่น สลัดแล้ว หมด เพิ่นว่าพายุสิเข้าอีกลูกหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวเราเพาะไว้ เราก็เอาไว้ในร่ม วันศุกร์นี้มีนัดว่าพายุสิเข้าอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวคอยเบิ่งก่อน จ้า มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนี่ล่ะ ทาร์รากอน ทาร์รากอน ดอกสีเหลืองเหลืองน้อยน้อยคล้ายคล้ายกับดอกดาวเรือง แต่ว่ากลิ่น กลิ่นหอมเด้อค่ะ หอมแต่ว่าก็สิบ่ บ่ บ่อันนั้น กลิ่นก็สิอ่อนกว่าโรสแมรี่หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ นี่ล่ะเป็นดอกทาร์รากอน เขาสิออกดอกปีละเทื่อเด้อจ้ะ เบิ่งแหน่ ดอกแบบหลายแรงอีหลี นี่จ้ะ ดอกแบบหลายแรงอีหลี ถ้าผู้ใดอยากได้ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะ หรือว่าสิคอม คอมเมนต์ไว้ทางล่างก็ได้ หรือไผสิเข้าไปในเพจ Facebook ก็ได้เด้อจ้ะ มีให้ มีให้ ลองติดต่อมาถ้าช่วงใดที่ต้อง ต้องท่าให้เขาเหมือนกับว่า อันนี้บานหมดก่อนแล้วก็ค่อยปักชำใหม่เนาะจ้ะ นี่ ต้นมันสูงแท้เดะ นี่นี่ค่ะ บาดนี้มันสูงขึ้นมาจั่งซี้แม่นบ่ ลมพัดเขาก็สิล้มลงมา นี่ค่ะ ต้นสูงประมาณเพียงแอวพู้นเดะ อันนี้ แล้วบาดนี้เขาก็ล้ม นี่นี่จ้า สวนยามมื้อเช้า ให้เบิ่งแต่ทาร์รากอนส่ำนี้ล่ะ อั่น ดอกอันนั้นก็กำลังเป็นตุ่มกำลังสิบาน ดอกหยังนะ ดอกเก๊กฮวยค่ะ ดอกไม้น้อยน้อยเหลืองเหลืองจั่งซี้คือกัน เอามาต้มน้ำเก๊กฮวยกินก็แซ่บคือกัน เดี๋ยวมื้อนี้ไปละจ้า พามาชมสวน สวนน้อยน้อยรกรกของข้าพเจ้าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีจ้า